สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch ฮะพบกันในเกม War Robots กันอีกเช่นเคยนะแต่คลิปนี้ครับเป็นคลิปความมันล้วนๆนะทุกคนไม่ได้มาพูดถึงสาระหรือว่า ข้อมูลในเกมแต่อย่างใดแต่จะมามอบความบันเทิงให้กับเพื่อนๆแบบเต็มรูปแบบครับกับการเล่นแบบดุเดือดเลือดพล่านคัดมาให้2เกมครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็นการทำคลิปนะครับในคอนเทนต์ซึ่งผมตั้งใจว่าจะเล่นสนุกให้เพื่อนได้รับชมกันบ้างนะทุกคนหลังจากที่ทำแต่คอนเทนต์แบบให้สาระเนาะจะได้ผ่อนคลายครับทุกคนประมาณนี้เลยนะก็จะลุยแบบไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องคิดเยอะบุกเข้าไปเลยฮะและแน่นอนครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดีเจมนะทุกคน นะก็สามารถนะครับกดลิงก์นะครับใต้คลิปได้เลยนะตรงส่วนของคำอธิบายครับก็จะเลือกซื้อสินค้าในเว็บไซต์ได้อย่างง่ายๆเลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดให้ด้วยนะทุกคนแม่ขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มีน้องๆนะครับซื้อดีเจมกันเยอะแล้วก็ใส่โค้ดให้พี่ด้วยก็ต้องขอขอบคุณมากๆตอนนี้ใช้คูลี่ครับผมนะบุกเข้าไปเลยครับ ด่านแคบๆแบบนี้นะครับคูลี่นะครับลองให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลยว่า มันจะทนจะดุเดือดขนาดไหนนะครับกับหุ่นยนต์ที่ผมเลือกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้นะครับเดี๋ยวจะสลับ นะครับ ในคลิปต่อๆไปก็จะเป็นการเล่นนะครับที่สลับหุ่นยนต์ในแต่ละตัวนะครับเอามาลงสนามแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันจะได้เห็นข้อมูลเห็นความทนเห็นความอ่อนด้อยนะครับจะลงหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หุ่นสีม่วงหุ่น tier 3หรือหุ่น tier 2นะจะพยายามลงให้นะครับทุกคนแพ้บ้างชนะบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของในเกมอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เพื่อนจะได้รับก็คือจะได้เห็นประสิทธิภาพของหุ่นยนต์ชัดเจนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือจุดประสงค์ในการทำช็อตเด็ดเกมเดือดครับทุกคนนี่ EP นี้เป็น EP แรกนะครับก็ไปลุยกันเลยโหคูลี่ผมแตกไปซะแล้วนะครับตอนนี้ก็มาใช้เจ้าเชลโลฮะนะครับคลิปแรกขอเปิด คลิปมาด้วยหุ่นตัวตึงแล้วกันนะครับ <laughs> ตัวตึงที่ทุกคนรู้จักกันดีๆนี่แหละฮะนะครับมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกัน ว่ามันจะโหดจริงอะไรจริงขนาดไหนนะครับแบบนี้เลยนะแม่ บุกเดี่ยวครับไม่ต้องรอใครนะทุกคนเอาเรียกได้ว่า โหดเหี้ยมกันเลยทีเดียวนะและหลายคนบอกพี่ Rungch อยากดูแบบมันๆหน่อยจัดให้ครับนะเวลาเล่นแบบโหดๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แต่บางทีเนี่ยการที่เราเล่นโหดๆมันก็แพ้ได้เหมือนกันนะทุกคนเพราะเราโหดอยู่คนเดียวไงบางทีทีมก็เอาไม่ไหวเหมือนกันครับเล่นไปเล่นมาทีมหายหมด <laughs> ก็มีนะครับเยอะเลยนะครับแบบนี้นะสวยๆครับต่อไปก็จะเป็นเจ้าแรปเตอร์ฮะ แน่นอนครับแรปเตอร์นี่ไม่ต้องสาธยายถึงคุณสมบัติกันเลยทีเดียวนะ ก็เรียกได้ว่าดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนฮะสำหรับเจ้าแรปเตอร์เฮ้ยเจองูพอดีเลยนี่ครับนะเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยงูมันเป็นยังไงดูครับถ้าแรปเตอร์นั้นกระโดดปุ๊บเนี่ย มีโล่ที่ป้องกันตัวเป็นสีขาวแบบนี้นะครับมันสามารถยิงเปิดโล่ของทุกตัวได้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องพึ่งพาอะไรนะ เรียกได้ว่า สวยสดงดงามครับ เป็น skill ของโดรนนะทุกคน นะครับต้องย้ำกันอีกทีว่ามันเป็น skill ของโดรนนะครับ ไม่ได้ skill มันไม่ได้เป็น skill ของ Raptor โดยตรงนะครับ โดรนมันช่วยครับนะ ต่อไปครับ Pathfinder นี่ก็ตัวจี๊ดอีกตัวหนึ่งนะครับผม แหมเกมนี้นี่รู้สึกว่าผมจะบุกและแตกบ่อยแต่ก็ไม่ได้สนนะครับเพราะว่าคะแนนนำ เราเล่นดีนะครับทำ damage เยอะ kill เยอะก็ ถึงเราจะตายเร็วนะครับก็ไม่ต้องห่วงฮะนะครับอันดับคะแนนที่1ที่2เนี่ยมันอยู่กับเราแน่นอนครับและแน่นอนเมื่อเราทำคะแนนได้เยอะนะครับเราก็จะได้ผลประโยชน์เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ตามนั้นเลยการที่เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับว่าจะฟาร์มยังไงให้ได้เงินทองเยอะแยะก็อย่างน้อยๆนะครับ ที่ผมทำไปก็เกี่ยวกับเรื่องการดูวิดีโอหรือการหาทรัพยากรโดยทั่วไปแต่ถ้าลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเพื่อนๆถ้าอยู่ลีกสูงนะครับแล้วเล่นได้ดีเนี่ย จะได้นะครับ ผลประโยชน์เนี่ยเยอะกว่านะครับในลีกล่างๆนะทุกคน นะครับนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ผมพยายามยืนลีกหัวสิงไว้นะครับ นะแล้วก็หลายๆคนก็พยายามจะขึ้นลีกเหมือนกันนะครับ อาจจะเจอตัวยากหน่อยนะครับตัวโหดอะไรต่ออะไรครับแต่เวลาเล่นแล้วเราได้ผลประโยชน์เยอะครับแน่นอนเนี่ยสบายๆฮะ แบบนี้ฮะ ลาวาน่าครับรู้สึกว่าคู่ต่อสู้นั้นจะเหลือไม่กี่คนแล้วนะทุกคน นะครับตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยเหลืออยู่แค่3คนนะครับเพราะฉะนั้นลุยเลยฮะเรียบร้อยเราไม่ได้คิวนะอ้าวเจอชาเลนก้าครับนานๆเจอที ตัวชาเลนก้าเองก็เป็นไททันนะครับที่หลายๆคนก็นะครับถามเข้ามาว่ามันยังพอเล่นไหวไหมก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ลักษณะการเล่นนะครับชาเลนก้าเป็นยังไงฮะหุ่นโหด ไททันโหดในอดีตนะครับที่เป็นสาย sniper ครับเรียบร้อยฮะโดนเราเก็บไปได้ครับ แบบชิวๆนะลาวาน่าครับติดปืนเป็นปืน ultimate นะทุกคน เดี๋ยวนี้ผมเองก็เล่นเจอตัว ultimate กับปืน ultimate เยอะฮะก็เลยจำเป็นต้องติดมาด้วยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะสู้คู่ต่อสู้ไม่ไหวนะอะไรประมาณนี้ แต่บางเกมเนี่ยถ้าเล่ากันฟังง่ายๆนะครับผมเองก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะอันนี้ sniper เปิดตัวมาแล้วฮะ เจ้าไครซิสครับแม่ เปิดตัวมาจะมายิงเราครับแต่เรามี skill ไง นะครับโดนลุมแบบนี้ไม่น่ารอดแล้วครับผม นะครับสวยๆกันเลยนะเรียบร้อยฮะ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเราเปิดหัวก่อนนะครับเพื่อนตามแบบนี้ก็สวยๆแล้วครับ เกมนี้ไม่มีปัญหานะครับ สบายๆ หมดแล้วจบไปได้สวยมากๆครับเกมนี้เราเอาชนะไปได้ครับ แต่ก็แตกไปหลายตัวนะทุกคนนะครับ โอเคนะครับแบบนี้เลยนะก็เรียกได้ว่าเล่นแบบง่ายๆครับไม่ต้องใช้ยุทธวิธีมากๆนะก็ลุยเลยนะครับเกมนี้คือขอลุยเลยนะครับ นะ ต่อไปครับเกมที่2นะครับย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการดีเจมนะครับก็อย่าลืมกดลิงก์นะครับใต้คลิป ตรงส่วนของคำอธิบาย แล้วก็เลือกซื้อสินค้าของตัวเองนะครับ เอาไว้แลกของนะครับ แทนเงินที่ซื้อโดยตรงนะก็จะได้ผลประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆนะครับจะได้ประหยัดไปได้อีกนะทุกคนประมาณนั้นครับแล้วอย่าลืมใส่โค้ดของผมด้วยนะครับ RUNGCH นะโฆษณากันสัก2รอบก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะครับ เพื่อนๆจะเบื่อเอาได้ครับเหมือนเดิมฮะคูรี่เปิดฉากเลยครับผม นะ บุกเข้าไปแบบนี้ฮะไม่สนใจใครทั้งนั้นฮะตายเป็นตายนะสไตล์การเล่นของผมครับเวลาบทจะโหดขึ้นมานี่ก็ ไม่ได้สนเหมือนกันฮะก็ถือซะว่าหุ่นเต็มเหมือนกันครับนะ หุ่นเต็มปืนเต็มนักบินเต็มโดรนเต็มเนี่ยโอ้โหโดรนเต็ม ลิ้นรัวเลยนะครับเลเวลเต็มด้วยกันทั้งนั้นแล้วจะไปสนอะไรใครจริงไหมพอเวลาเล่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมจะเสียเปรียบอยู่อย่างเดียวนะทุกคนเรื่องของเซลล์พลังงานครับผมจะใช้ในส่วนของประหยัดนะทุกคนคืออันละแค่20นะครับหรือ40เท่านั้นนะไม่เคยใช้ โมดูลเชิงรุกที่เป็นสีทองนะครับกดแบบเซลล์พลังงานเยอะๆอย่างเงี้ยผมไม่เคยใช้นะทุกคนผมจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้แค่นี้ฮะเพราะว่าผมต้องประหยัดนะทุกคนไม่งั้นมันหายากนะครับ เพราะผมเองก็ถึงจะเป็น creator ก็จริงนะครับแต่ก็ยังเน้นนะครับเสียตังค์ให้น้อยที่สุดครับเท่าที่ผมจะทำได้นะ ประมาณนี้ฮะ นะครับถ้าเราจะเสียเปรียบเขาก็เรื่องนี้แหละครับนะเพราะคู่ต่อสู้นั้นส่วนใหญ่นะครับ ในลีกหัวสิงนั้นโอ้โหกดเซลล์พลังงานกันแบบไม่รัวเลยเอ้ยก็แบบรัวๆเลยนะ ก็เรียกเลยว่าไม่ยั้งอะนะครับ แบบนี้ครับแม่จะยิงผมแบบนี้ก็คงจะยากหน่อยนะ นี่ฮะ ทิ้งระยะให้ได้ครับถอยยิงถอยยิงแบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยสวยมากๆคูลี่ครับเล่นดีฮะสนุกกับเจอ raptor ฮะ แม่จะดูซิยังไง raptor ตัวนี้นี่ นะครับอันตรายฮะยิ่งอยู่ใกล้เราจะยิ่งเสียเปรียบครับ โอ้โหแล้วมีมาช่วยอีกโอ้โห3ตัวครับตรงนี้ <laughs> ดูสิเพื่อนๆ3ตัวก็จุบลุมเราเลยนะครับมี raptor แล้วก็เจ้า อะไรนะลืมชื่อละลิงครับและอีกตัวหนึ่งมองไม่ทันนะครับมา เขา raptor เราก็ raptor ครับไม่ใช่ปัญหานะ แบบนี้เลย ลุยต่อฮะแม่เดินช้าไปนิดนะครับเติมเกมไม่ทันใจผมเลยนะกะว่าถ้าโดดใส่ได้โดดใส่แล้วครับเข้าไปหยุมหัวกันเลยทีเดียวนะครับนี่เจอแล้วโอ้โหยังยิงไม่ถึงครับ อยู่ตรงนั้นกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยฮะ แล้วตอนนี้เพื่อนเราก็มาเติมกันอย่างเต็มที่เลยนะตอนแรกเราก็วิ่งอ้อมมาอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปลุยกันต่อฮะเดี๋ยวได้ระยะก่อนอาจ๊ะเอ๋นี่ใครอ่ะอ้าวอยู่แบบนี้ครับ เรียบร้อยครับอ้าวได้ assist ครับผมตรงนี้เยอะดีจริงๆครับโดดเลยฮะเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูนะ โล่นะครับทำไม่มีผลนะครับในช่วงที่ raptor ทำการโดดนะ แล้วก็ยังตอนที่มีเกราะหุ้มตัวอยู่นะครับ มันก็สามารถยิงทะลุโล่ได้เลยโดยอัตโนมัติ นะครับ เป็น skill ของโดรนนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็น skill ของโดรนที่ช่วยนะครับ นะ โดรนตัวนี้นะครับนะการโดรนตัวนี้กับ skill เปิดโล่ตัวนี้นะครับใช้กับหุ่นยนต์ที่มีโล่สีขาวนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮาปี้ไซเลนนะครับใช้ได้หมดนะมันก็จะเปิดโล่อัตโนมัติแต่ ฮาปี้กับไซเลนนั้นคงไม่ต้องใช้นะครับโดรนตัวนี้นะครับเพราะว่ามีนักบินอย่างเจ้าหยางลี่นะครับ ที่ช่วยเปิดเกราะให้คู่ต่อสู้อยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ อึบอึบอึบ อึบอึบ ดูสิครับ เจอแบบนี้ครับโดดใส่กันเลยฮะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นครับแบบนี้เลยเดือดจริงฮะเวลาเล่นนี่บอกได้เลยว่ากดกันแบบรัวๆเลยนะโอ้โหโดนยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้อยู่เป็นกระจุกครับ มาอีกแล้วครับผมเฉินโหลฮะ นะครับจังหวะแบบนี้ครับต้องย่นระยะทางโดยการวาร์ปเข้าไปครับผม เข้าใกล้ในระยะปุ๊บนี่ แวบเข้าไปเลยฮะนะครับ เพื่อทำการทำ damage แล้วก็ kill ศัตรูนะครับ จะได้ลดระยะครับวิ่งหน่อยเดียวครับที่เหลือวาร์ป เอาติดปะโทเสียชื่อเลย นะครับแขนเกี่ยวหน่อยเดียวครับไปแล้วครับผมชืบช็อตไททันกันเลยทีเดียวนะดูดิครับแล้วก็ได้รับ damage สะท้อนกลับมาด้วยนะแต่ดู damage ครับโอ้โหทำได้ครับแล้วยังไงนิดเดียวครับ นิดเดียวโอ้โหตายก่อนนะทุกคนอันนี้ผมก็ เดือดจัดนะไป ลองไททันดูบ้างนะหลังจากที่ไม่ได้เอาไททันลงเลยนะ เดี๋ยวเกมนี้เอาไททันลงสักหน่อย เหลือผู้เล่นอยู่เพียงแค่2คนนะครับสำหรับศัตรูยิงครับเปรี้ยงเปรี้ยง แบบนี้ฮะ สบายๆครับนะโอ้โหแล้วดูครับของเรานี่น่าจะมีปืนโค้งนะครับอยู่ด้วยครับนู่นไงไปแล้วครับ นำหน้าเราไปแล้วตอนเราไม่ต้องไปครับเรายิงได้ไกลนะ โผล่ออกมาไหมโผล่ออกมาไหมนี่ครับเดินออกมาเรียบร้อยครับแบบนี้ฮะ เห็นนิดเดียวครับถึงกับแตกแล้วตรงนี้ล่ะยังไง อย่างที่บอกฮะถ้าโผล่มาแบบนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับโอ้โหเหมือนรู้ฮะบินขึ้นมาให้เรายิงซะอย่างนั้นเรียบร้อยครับไทสเลเยอร์ สวยๆเลยนึกว่าจะยืนดูแบบไม่มีบทบาทนะครับแต่ว่าคู่ต่อสู้เขาก็กระเถิบหนีเพื่อนเนาะน่ะได้อีกแล้วฮะ แม่เฮ้ยตัวนี้ผมโดดเข้าไปเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บเดี๋ยวจะไม่มีบทบาทนะเดี๋ยวยืนอยู่ไกลๆแล้วมันไม่ได้อะไรนะทุกคนยิงครับแบบนี้ปึ้งปึ้งไม่โดน นะครับ ยังไงฮะโดดมาครับแรปเตอร์ครับ อันตรายนะครับแรปเตอร์นี่เป็นอันตรายนะไม่ว่าจะเป็นไททันหรือหุ่นเล็กๆนะ ถ้าอยู่ในระยะใกล้นี่เสียท่าแรปเตอร์เอาง่ายๆครับเพราะว่าทั้งระบบป้องกันทั้ง damage นะครับยิ่งใช้คู่กับปืนแม่เหล็กเนี่ย ทำให้แรปเตอร์นั้นเลือดลดยากมากๆนะครับยิงครับแต่จังหวะนี้ไม่ต้องสนใจครับเรามีเยอะฮะเรียบร้อยแล้วเราได้ kill ครับแวมเพจ แม่ สนุยเอ้ยสนุย สวยสนุกสวยงามครับแหมพูดผิดพูดถูกกันเลยนะเพราะเกมมันไวครับสนุยนี่ได้ไหมตรงนี้เราจะได้ไหมครับยิงครับ ยิงครับ เดี๋ยวดูซิจะได้ไหมนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอาละครับผมปึ๊กปึ๊กเรียบร้อยได้ไปอีกหนึ่ง kill ครับแม่ กระสุนมาทันเวลาพอดีครับป๊อกป๊อกล่วงฮะ โดดยิงครับ ไม่โดนไม่โดน น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะจะทันไหมเอ่ยจะทันไหมเอ่ยจังหวะนี้ครับปึ๊กปึ๊ก เรียบร้อยฮะเราก็ยังได้นะทุกคนดูดิแม่ดวงมันจะได้ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเกมสนุกๆแบบนี้นะครับนานๆจะมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมสักทีนะครับเกมการเล่นแบบมันๆวันนี้ก็คัดมาให้2เกมนะครับและเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับก็จะเปลี่ยนหุ่นแล้วก็มาเล่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็หวังว่าคงจะถูกใจแล้วก็สนุกสนานกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนบอกได้เลยเมื่อยมือมากๆครับยิงแบบนี้นะนี่ครับสวยๆกันเลยทีเดียวบ๊ายบายสวัสดีครับผม